สวัสดีครับพบกับช่องครูวิราชาสำหรับวันนี้จะพาซ่อมเตา induction ซึ่งส่งมาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยครับ ในการส่งเตา induction มาซ่อมนี้นะครับ แนะนำให้ใช้โฟมรองด้านหน้าของอตัวหน้าเตานะครับ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกนะครับ เพราะว่ามีกรณีนี้เกิดขึ้นแล้ว เตา induction Philips เพิ่งเคยเห็น ไม่เคยได้ซ่อมเลย เออ เตา induction Philips เสียบปลั๊กเงียบกริบ ปกติถ้าเสียบปุ๊บมันจะต้องปี๊ดแล้วก็ไฟตัวนี้ขึ้น ฟิวส์น่าจะขาดครับถ้าลักษณะนี้ เตา induction Philips เสียบปลั๊กไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ
ก็เอาหม้อวาง
อืมไม่ เสียบปลั๊กมันต้องขึ้นเลย เสียบปลั๊กปุ๊บมันจะร้องปรี๊ดแล้วก็แผงจะทำงานเลยอ่า
อ๋อมีไฟโชว์
อ่ะประการแรกฟิวส์ขาด ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Philips นะเตา induc หน้าเตาก็เป็นโอ้โหอย่างเท่เลย เท่าไหร่หกแฉก หกเหลี่ยมไม่ใช่หกแฉก <laughs> หกเหลี่ยม อ้าว อ้าววัด วัดฟิวส์ ตัวสีดำๆอ่ะ จริงมันเป็นหลอดแก้วนะเขาเขาเขาหุ้มท่อหดไว้
เนี่ยก็ดัง
เออลองสลับดูดิ อืมทำไมมันเหมือนจะมีโอห์ม อ่ะ โอเค ถ้าฟิวส์ไม่ขาด สายไฟโอเคใช่ไหม โอ้โห <laughs> จริงๆแทงเข้าอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องถอด รัดไปแล้วก็จิ้มเข้าไป ขึ้นไหม ผมว่าใช้มิเตอร์เข็มอ่ะมันจะเห็นนะ ว่าคือถ้ามันไม่ขาดมันจะต้องแดงคือต้องดูว่ามันขึ้นแล้วศูนย์หรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้โอเค เส้นนี้โอเคอีกเส้นหนึ่ง อืมอ่ะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าโอเค ถ้าขึ้นนี้ก็โอเค ฟิวส์ไม่ขาดสายไฟก็ไม่ขาดนะครับ คืออ่าเดี๋ยว ระบบการทำงานไฟมันจะไฟ เอ ซี เข้ามานะครับ ไฟที่จะเอาไปเลี้ยง ชุด control นะ ก็คือต้องเอามาผ่าน อันนี้ก็เป็นไดโอดไดโอดแปลงเป็น ดี ซี แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็น C filter ตรงที่เราเรียกว่าไฟสามร้อยโวลต์นะครับแต่ตัวนี้มันมันตัวเล็ก เดี๋ยวเอาไฟสามร้อยโวลต์ เข้ามาผ่านขดลวดตัวนี้หม้อแปลงตัวเล็ก นะแล้วก็เข้ามาที่ ไอ ซี switching นะ เป็นไปได้ที่ ไอ ซี มันไม่ทำงานนะครับ ไอ ซี อาจจะเสียหรือแต่ว่าเราก็ต้องเช็คดูก่อนนะ เดี๋ยวถอดออกมา ถอดปริ้นขึ้นมา อืม หงายขึ้นมาเวลาหงายก็จับ อ่า หงายไปพร้อมกันเออ เดี๋ยวลองวัดไดโอดบิดดูนะครับ คือ เอ่อการทำงานของวงจรน่ะมันจะมาครบวงจรที่ไดโอดบิดด้วยคือมันใช้ไดโอดบิด ในการทำงานร่วมกัน เพื่อให้เป็นไฟสามร้อยโวลต์นะ ลองวัดคร่าวๆดูไดโอดบิดนะข้างบนได้ใช่ไหมวัดได้ไหมข้างบนเออไม่ได้นะต้องวัดด้านล่าง วัดด้านล่างสี่ขานี้นะขาแรกอยู่นี่นะ ขาแรกอยู่นี่ เนี่ยซิลิโคนปิดไว้อยู่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยวัดคู่กลางดู คู่กลางคู่กลางก็ไม่ขึ้นนะ อ่ะขยี้ขยี้หน่อยเผื่อมัน โอเคเอาสลับ สลับสาย ไม่ขึ้นอ่ะวัดคู่ริม ขาหนึ่งกับขาสี่ ขาหนึ่งอยู่นู่น กับขอบ ขึ้นเอาสลับดู คือช็อตก็ไม่ช็อตอาจจะจะวัดดูว่ามันขาดหรือเปล่าเนี่ย อืมก็ไม่นะอ่ะโอเค อ่าเดี๋ยวเอาปลั๊กมาเสียบ เอาปลั๊กไฟเสียบเดี๋ยวจะวัดไฟสามร้อยดูว่าไฟสามร้อยตรงนี้มีหรือเปล่านะครับ คือไฟมันเข้ามาปุ๊บตรงนี้ต้องมีสามร้อยโวลต์ เอา ทินเนอร์เช็ดอีกทีหนึ่งครับพี่ นี่รบกวนเพราะว่า ถ้ามันมีฟลักมีคราบอ่า คราบสกปรกมันจะทำให้เวลาเราวัดอ่ะมิเตอร์เราจะไม่ต่อกับลายปริ้นนะ คือเงี้ยเรามองเห็นเงี้ยนะบางทีมันมีคราบเคลือบไว้เรามองไม่เห็นหรอกแต่ว่าเวลาเราวัดอ่ะมันจะไม่ขึ้นมันจะขึ้นยาก นี่ก็เสียบ ปลั๊กไฟแล้ว วัดไฟที่ C นะครับอ่ะ ได้เท่าไหร่แต่มันขึ้นอย่างนั้นนะ <laughs> อ่ะ เอาไว้ เอาเข็มไม่ดีกว่ามัน ดีต้นบางทีมันขึ้น มัน ถ้าเข็มมันก็ฟึดขึ้นไปเลย ดีต้นบางทีตัวเลขมันวิ่ง นะ วัดที่ขาของ C นะครับ แตะไหม อ่ะแตะ เนี่ยมันไม่ขึ้น อะไร ไม่ต้อง
ดูมันขึ้นไหมดูสายมัน
วัด เอ ซี เข้ากันดูกัน มันไม่ขึ้นเดี๋ยวเช็คดู เอ ซี ดูดิสองหลักนี่แหละ
เสียบแล้วนะ
อืม วัดเลย นะ เอ ซี เข้ามานะ อันนี้ก็มาวัดที่ ดี ซี ที่ C ระวังสายมิเตอร์ยังแตะนะ ไม่ออกมา
สามร้อยไม่มี
เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรขาดไหม เส้นตรงนี้นะอืมเดี๋ยวถอดสายไฟออก สามร้อยโวลต์ไม่มาไม่มี อันนี้เป็นฟิว ไฟเข้านี้อันนี้เป็น C ฟิวมาปุ๊บ ก็มาผ่านไดโอด ส่วนเส้นนี้ เส้นนี้ไปไหน อ๋อ เส้นนี้เข้านี่เป็นฟิวมานี่ อันนี้อันนี้มานี่ ผ่านตัวนี้คืออะไรไดโอดอีก ไดโอดสองตัว เข้ามานี่ ผ่านไดโอดตัวนี้มานี่ก็ ผ่าน R ถึงจะมาเข้า มาเข้า R ไอ ซี switching R ยี่สิบสองโอห์ม เช็ค R ยี่สิบสองโอห์มตัวนี้ดูนะอุ้ย เห็นอันนี้ป่ะ สนิมตามขาอุปกรณ์ อืม อย่างอย่าง C เนี่ย ขาน่าหักขาดเรียงไม่รู้
เปลี่ยนใหม่
อ่ะเดี๋ยววัด R ตัวนี้อาจจะขาดนะ R ยี่สิบสองโอห์มอ่ะ ทินเนอร์ตำมันหน่อยดิพี่ ทินเนอร์เช็ดเปลือกขามันมีคราบ ทินเนอร์เช็ดได้นะข้างบนนะครับแต่ว่าอย่าเช็ดนานเดี๋ยวสี resistor มันจะมันจะหลุด ในขามันเป็นสนิมนะครับ นะเนี่ยเนี่ยอย่าง C เนี่ยโอ้โห เอาทินเนอร์เช็ดออก เช็ดเพื่อเวลาวัดมันจะวัดง่ายไม่ใช่หรอ ออกแรงอีกหน่อยก็ได้ครับ เช็ค resistor ดูนะครับว่า resistor ขาดไหม ยี่สิบสองโอห์มก็ตั้งคูณหนึ่งนะตั้งคูณหนึ่ง ยี่สิบสองโอห์มวัด ขยี้ขามันทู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  เผื่อมันมีคราบ เอาสายมิเตอร์บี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 ขัดขัดขัดหน่อย ขาดแล้วแหละ อาขาดนะ
อย่างอื่นทำไมไม่
พวกนั้นวัดไม่ขึ้นหรอก ถ้าเราจะวัดพวกนั้นเนี่ยค่ามันเยอะ มีตัวเนี้ยยี่สิบสองโอห์มเราตั้งที่คูณหนึ่งมันไม่ขึ้น นะตั้งคูณหนึ่งไม่ขึ้น ขัดขาทำความสะอาดแล้ววัดดูใหม่อีกทีนึงก็ไม่ขึ้นคือขาดละ เอาหัวแรงมาถอดออกมา คือวงจร ที่เราดูนะเมื่อกี้นะครับเส้นหนึ่งมันผ่านฟิวมาก็มาเข้าไดโอด อีกเส้นหนึ่ง neutral เนี่ย ก็จะมาผ่านไดโอดตัวนี้มารวมกันตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มาอนุกรมกับไดโอดอีกตัวหนึ่งผ่าน R เข้ามาก็มาเข้าที่จุดนี้นะครับ ไฟตรงนี้ไม่มี เพราะว่า R ตัวนี้มันขาดที่เราวัดก็คือมันขาด C สี่จุดเจ็ด ไมโคร สี่ร้อยโวลต์นะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ สี่จุดเจ็ด ยู เอฟ สี่ร้อยโวลต์ เราวัดมันจะต้องมีไฟสี่ไฟสามร้อยอ่ะเพราะถ้าดูวงจรก็คือต้องมีสามร้อย นะวันนี้ไฟสามร้อยไม่มีก็เราก็ไล่วงจร ดูเส้นทางเดินวงจรมัน R มันขาดนะ <laughs> R ขาดยี่สิบสองโอห์ม เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ คือถ้า <coughs> ถ้า R ขาดคือ R ตัวนี้เป็นตัว ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือ ไฟ เอ ซี มันจะมาผ่านไดโอดสองตัวนี้ นะครับแล้วก็ผ่านไดโอดตรงนี้ก็เป็นไดโอดอีกตัวหนึ่งนะครับ มาผ่าน R ตัวนี้แล้วก็เข้าที่ขา ไอ ซี นะ การที่ R ขาดแสดงว่า ไอ ซี ตัวนี้อาจจะช็อต นะครับซึ่งช็อตเนี่ย ใน เตาเตาแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ฟิวส์ที่เขาใช้เนี่ยค่าประมาณสิบกว่าแอมป์นะครับสิบสอง สิบสามบางเครื่องสิบห้าแอมป์ แล้ว ไอ ซี ตัวนี้ทำงานเบาๆน้อยๆนะถ้ามันช็อตเนี่ยคือเขาออกแบบฟิวส์เพื่อตัดชุดนี้นะครับชุดไดโอดกับชุด ไอ จี บี ที นะชุดที่สร้าง อำนาจแม่เหล็ก ของชุดเตา induction นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะใส่ R ไว้ ถ้ามันช็อต R อาจจะขาดในกรณี R ขาด อาจจะเป็นสาเหตุมาจาก ไอ ซี ช็อต เบื้องต้นเราจะใส่ R เข้าไปก่อน นะครับเสร็จแล้ว ปลดขดลวดออก ปลดขดลวดออกเพื่อไม่ให้ชุดนี้ทำงานนะครับ แล้วเสียบปลั๊กโดยเสียบผ่านปลั๊ก test ใช้ปลั๊ก test ปลั๊กโหลดมาเสียบ ทดสอบดู <coughs> ว่ามันช็อตไหม คือเสียบ เสียบทดสอบช่วงสั้นๆเร็วๆนะเพื่อไม่ให้ R มันขาดอีกก็จะรู้ว่ามันช็อตไหมถ้าไม่ช็อตเราก็อาจจะใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน R เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะใช้ปลั๊ก test ตัวนี้ นะแต่ก็อย่าลืมถอดชุด induction ออกนะครับขดลวดเพื่อตัดกำลังนะเอาแผ่นหน้ามันนะคือถ้ามันปิดก็คือไฟมันเข้านะก็คือจบนะ ถ้ามันไม่ปิดนี่แสดงว่าชุดนี้ไม่ทำงานนะ นั่นแหละเพราะว่าเหมือนกับเราเอาโหลดใส่ไปด้วย ปลั๊ก test นะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่ปกติ เราเสียบปุ๊บ นะปิดก็คือจบนะครับกด on นี้ on นะ <coughs> เสียบปุ๊บต้องปิดนะครับ สรุปก็คือ R ขาดตัวเดียวนะครับ ซ่อมเป็นง่ายมากนะ <laughs> ซ่อมเป็นก็ง่ายนะ ลงทุนโคตรน้อยเลยนะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเอาใส่ชุดนี้ใส่จบแล้วครับ จบแล้ว
ตกลงอาขาด
<coughs> ประกอบ inductor เอ่อขดลวด induction เข้าไปนะแล้วก็ประกอบ test นะ ไหน
แล้วเครื่อง
อ่ะทำไมมันเงียบไป
เครื่องนี้จะทำไง
อันนี้ประกอบแล้วนะครับ จากการเปลี่ยน R
เขา ที่ภาพมันกระพริบกระพริบ
เปิดปี๊ดขึ้นมาแล้วก็ อ๋ออุ๊ย
มาแล้ว
<coughs> มันฉุด
ช็อตนะครับ
<coughs> ต้องเสียบตรงอย่าเสียบผ่านโหลดอะไรครับ
ทำให้ตกใจ
เปิดปี๊บแล้วก็เลือกเมนู ทำงานแล้ว <coughs> กดแล้วเลือกเมนูอันนี้ก็เปิดระดับความร้อนนะ อันนี้ก็ตั้งเวลานะกดปุ่ม timer นะ
เราปรับมือขึ้นได้ไหม
พอละแค่นี้ละ
มันไม่ขึ้น
เดี๋ยวฟิวมันจะขาดฟิวปลั๊ก เนี่ยร้อนแล้วนะ ร้อนแล้วฮะร้อนแล้ว <coughs> ร้อนไปอันนี้ระดับความร้อนอยู่ที่แปดร้อยนะ เออเราก็ไม่เคยใช้ Philips หรือว่ามันตายตัวเหรอฮะ
ไม่มันต้องปรับขึ้นได้ มันจะขึ้นถึงสองพัน
อันนี้มันโชว์แสดงผลเราต้องปรับตัวนี้ อันนี้ลดอ๋อมาได้สูงสุดแปดร้อยตัวเนี้ย
ลดน้อยจัง
เราต้องเปลี่ยน hotpot นะสองพันหนึ่งอ่ะ
อ๋อเมนูใช้เมนู
อืม
เดือดแล้ว
hot pot อ่า hot pot เราก็ลด เพิ่ม ต้องลองใช้ดู
อันนี้ลด ลดปริมาณความร้อนนี่นะ
ครับ คืออ่ากดสวิตช์ปุ๊บ เลือกเมนู มันจะขึ้นอ่าอันว่าอะไร fry เหรอ
ทอด
fry ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะความร้อนที่อยู่แปดร้อย แปดร้อยนะ ถ้าปรับมาที่ hot pot ก็จะขึ้นมาที่ สองพันหนึ่ง เนี่ยแป๊บเดียวร้อนแล้วนะเดือดปุ๊บปุ๊บ
ออกไปไหมอาจารย์
ฮะ
มันเดือดไหม กดเลย มันกดปิดตรงไหนอาจารย์
ก็ on on off นี่ไง
อ๋อ on off เนี่ย
เหมือน เหมือนตามร้าน
เป็นไงครับ แก้ไขได้ด้วย resistor แต่ว่าเราต้องต้องรู้ นะ อย่างน้อยๆก็ไล่ลายวงจรได้ แล้วก็เข้าใจอุปกรณ์นะครับ
ผมจะจบตรงนี้
เข้าใจวงจรด้วยนะ
ไม่มี